เอาละครับกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะฮะวันนี้อยู่ผมในเกม7บาปนั่นเอง แล้ววันนี้เราจะมาแนะนำตัวละคร 5 ตัวละครที่ควรนำ เฮ้ยทุย ควรนำขึ้น rank UR นั่นเอง ซึ่งตัวละครพวกนี้แบบมีความสำคัญมากใน เฟดเด้งไอ้สัตว์มีความสำคัญมากในทั้ง ของอีเวนต์หรือของเนื้อเรื่อง ของ rank แล้วก็ กูจะพูดว่า PVP แต่มันพูดว่า rank มันก็ถูกกันแหละนั่นแหละนะครับ เรื่องของการฟาร์มบอสแดงบอสสีเทาอะไรก็ตามแต่นะฮะ นะครับผมจะมาแนะนำตัวละคร5ตัวละครนะฮะ5ตัวละครต่อกูพูดไปตัวแรก โอเค ตัวละครแรกนะครับ ที่ควรมีเป็นอย่างยิ่งเลยในการ เล่น7บาปนั่นก็คือ อย่างที่ท่านรู้นะครับเมเดลดัสเขียว คุณดูระดับพลังต่อสู้เริ่มต้นคือ 3,400 นะฮะ แล้วก็ skill แรกนี่คือ เวทมนต์พลังเพลิงสร้าง damage 240 ของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งรายนี่ถือว่าแรงมากเลยนะฮะ 240 แล้วก็พอบวกมาเป็น 2 ดาวก็จะแบบสร้าง damage ขึ้นตั้ง 360% นะฮะ คืออันนี้คือเพิ่ม damage เฉยๆ และที่3ก็คือ 3 ดาว 600% คือแรงมาก ตบพวก ธาตุฟ้านี่เงือบเลย และนี่ก็คือเป็นตัว signature ของ เป็นการ์ด signature ของเมเลียดัสเขียวนั่นเอง ว่า counter Outburst counter นะฮะ ตั้งท่า1ครั้งที่ดาวแรก เมื่อถูกโจมตีโต้กลับสร้าง damage 100% ของพลังงานที่ลดลงจากพลังชีวิตสูงสุด ดีมาก อันนี้ดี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 จัด และนี่คือสร้าง damage ขึ้นเรื่อยๆ โห นี่คือ 200% นะครับ คือเลือดยิ่งน้อยเท่าไหร่น่ะ เมโลดัสเว้ยยิ่งตีแรงเท่านั้น ตีแรงมาก มากขึ้นอีกอ่ะ ถือว่าเอาไปตบบอสเฮนริกเซนนี่ถือว่าได้นะฮะ แล้วก็ ulti นะครับ คือฟันดาบพิฆาตเทพเจ้านะฮะ ถอนตั้งท่าและ effect buff ของศัตรูหนึ่งรายสร้าง damage 490 สมมุตินะฮะ สมมุติฝ่ายตรงข้ามเป็นบันก็ได้ ถอนตั้งท่า หมายถึงถอนตั้งท่าตัวเราและ effect buff ของศัตรูหนึ่งรายสร้าง damage อ๋อ มาถึง ศัตรูตั้งท่าเหมือนว่าตั้งท่าเหมือน เคาน์เตอร์เราปะ อย่างเช่นเมโลดัสเขียวเจอเมโลดัสฟ้าอย่างเงี้ย เราก็สามารถทำให้มัน สร้าง damage ได้และทำให้มันหมดสติไปเวลาหนึ่ง turn หมดสตินี่คือแบบถ้าต่อให้โดน stun หรือโดนน้ำแข็งเนี่ย มันก็ยังอยู่นะฮะ มันก็ยังหมดสติอยู่ ต่อให้โดน skill อะไรคือแบบ ได้อะ แล้วก็ถ้าประสานนะครับกับ DNA ประสานวิชาฝากำปั้นศิลานะฮะ ถอนตั้งค่าและ effect buff ศัตรูหนึ่งรายสร้าง damage มากกว่าเดิมนะฮะ ส่วนมากถ้าประสาน damage จะมากกว่าเดิม หมดสติเป็นเวลาหนึ่ง turn นี่จะถือว่าดีนะฮะ นี่คือตัวแรกนะครับที่ผมมาแนะนำ แล้วก็ตัวที่สองนะครับผมที่ผมจะแนะนำคือนี่คือเอาตามที่ ผมคิดว่ามันดีจริงๆนะ ที่2นะครับ ราชาองค์ใหม่ฮาร์เตอร์ ถือว่าดีมากตัวนี้ผมลืมพูดเอกลักษณ์ โทษ เอกลักษณ์ของ เมเดดัสนะฮะ Critical Attack เมื่อใช้ skill เพิ่มอัตรา critical เท่ากับสัดส่วนพลังชีวิตที่ลดลงของอัศวินนั่นแหละเลือดยิ่งน้อยเท่าไหร่ยิ่งตีแรงเท่านั้น มาถึงท่าเคาน์เตอร์ ใช้ท่านั้นนี่แบบโคตรได้ นะผมยังไม่มีนะเพราะผมไม่รู้ว่าตอนแรกเขาต้องรี รหัสอย่างนู้นอย่างนี้แบบเพื่อได้เมโลดัสเขียวคือผมเล่นเลยเพราะว่า ผมได้ เบ็ดเขียว ไม่ผมอ้าง ตัวที่2นะครับราชาใหม่อาเธอร์ เป็นธาตุสีแดงนะฮะแล้วก็ skill แรกนี่คือดาบแห่งกิตติยศนะฮะสร้าง damage 220% แก่ศัตรู1ราย และนี่ก็คืออันที่2สร้าง damage 220% ของโจมตีแก่1รายและทำให้ skill ฟื้นฟูไม่ได้เป็นเวลา1 turn ถือว่าดีนะดีมาก สมมุติเลือดเขาน้อยแล้ว turn หน้าเขาจะฮิวแล้ว เราใช้การ์ดของอาเธอร์ไปแม่งฮิวไม่ได้อย่างเงี้ยแม่งโคตรได้เปรียบ แล้วก็ดาบเกียรติยศของ310เกียรติโจมตีแก่1รายทำให้ skill ฟื้นฟูไม่ได้เป็น2 turn 2 turn นี่หนักเลยนะ ถ้าพวกที่แบบมีแต่ damage จ๋าแล้วแบบ มีเลือดน้อยนี่สมควรโดน เอาผมออกมาทำไม แล้วก็ skill ที่2นะฮะ เพิ่ม status พื้นฐานของพวก1ราย 20% อันนี้คือแบบ skill 1จะเลือก1คน แต่พอ2ดาวจะทุกคนเลย เปอร์เซ็นต์ 20% แล้วก็ที่3นะฮะถอน effect buff ทั้งหมด และเพิ่ม stand พื้นฐาน 30% เป็นเวลา3 turn มอบเอฟเฟกต์คุ้มกัน debuff โหดดีมาก ulti ไม่ค่อยเท่าไหร่นะสำหรับผม สร้าง damage 650แก่ศัตรู1รายซับบันก็มาตาย critical 2เท่าก็ถือว่าดีอยู่ในค่อนข้างดีนะ เพิ่มความสามารถด้านพลังชีวิตของอัศวินพวกพ้องมนุษย์ อันนี้ก็ถือว่าดี แล้วก็ตัวที่3นะฮะเป็นตัวที่แบบ ก็ดีนะมันไม่ได้ ยังไงอะ ผมคิดไม่พูดไม่เป็น นี่ไงบันแดง ดีมากตอนนี้เป็นตัวแจกที่แบบดีแล้วก็ มี skill ที่ดี passive ที่ดี เอกลักษณ์ของมันนี่คืออยู่ที่ skill 1แล้วก็ passive นะสำหรับผม นี่ใช่ไหม skill 1คือสร้าง damage 120% และสามารถลดเกจถ้าไม่ตายได้เลยนะฮะ ลดได้1จุด แล้วก็ที่2สร้าง damage 300% ของโจมตี1รายและลดเกจถ้าไม่ตาย1จุดอีก2ดาวหรือ1ดาวมันก็ ไม่ต่างกันนะแค่มันเพิ่ม damage ขึ้นมา แล้วก็ที่3นี่คือสร้าง damage 410% ของโจมตีแก่1รายและลดเกจถ้าไม่ตาย3จุดนี่ก็ดีนะ3จุดเลยนะเว้ยสมมุติว่าบอสฝั่งตรงข้ามแม่งมีท่าไม่ตายแล้ว turn หน้าเรามี3ดาวตบ การ ulti มันจะหายแล้วก็มันจะโจมตีได้หนึ่งครั้งเท่านั้นแหละ แล้วก็เชี่ยกูกดข้ามอีกไอ้เหี้ย แล้วก็นะฮะร่างอมตะนี่คือนี่เห็นไหม skill ตั้งท่าแบบนี้ ตั้งท่าเป็นเวลาหนึ่ง turn เมื่อเริ่ม turn ต่อไปเพิ่มพลังชีวิต 30% ถือว่าดีดีดีร่างกันฟังกับ debuff เมื่อเริ่มต่อไปเพิ่ม 50% 3ดาวยิ่งดีมากตั้งค่าป้องกัน debuff เป็นเวลาหนึ่ง turn เมื่อถูกโจมตีจะหลบหลีก เมื่อเริ่ม turn ต่อไปจะฟื้นฟูพลังชีวิตลดลง 50% คือดีนะฮะ หลบหลีกได้ถือว่าไม่เสียเลือดและไม่เสียอะไรด้วย แล้วก็ ulti นะฮะ สร้าง damage 700%นี่แรงมากเลย ที่ละลายปะทะไม่สนใจพลังป้องกันด้วยนะ แล้วก็ เอกลักษณ์นั่นก็คือขโมยพลังกายนะครับ เมื่อพลังชีวิตของเราต่ำกว่า 50% บันนะฮะ จะตีดูดเลือดประมาณ 30%แรงนะ ดูดเลือดเยอะนะบอกไว้ ที่สามใช่ไหมครับตัวต่อไปนะครับผมที่ผมจะ มาแนะนำเลยที่ควร ตัวนี้ฮะเจลิโก้ ที่ควรปั้นขึ้น UR เหมาะ PVP ด้วยนะตัวนี้ skill แรกนะครับผม โจมตีความเร็วแสงสร้าง damage 110%ของพลังโจมตีแก่หนึ่งรายจุดอ่อนจุดอ่อนสร้าง damage 3เท่าแก้เป้าหมายการ debuff นะครับผมดีดีดีหมดคนนี้ แต่ในบางตอนมันจะกระจอกไง สร้าง damage 150%ของโจมตีหนึ่งรายจุดอ่อนสร้าง damage 3เท่าแก่เป้าหมาย debuff ถือว่าดีขึ้นเรื่อยๆสร้าง damage 275เมื่อเทียบกับตัวอื่นนี่ damage น้อยนะ สำหรับผมอะ สร้าง damage 275ของโจมตีแก่หนึ่งรายจุดอ่อนสร้าง damage 3เท่าแก่เป้าหมายที่มีเอฟเฟกต์ debuff เยี่ยม อันนี้คือทำให้ติดสถานะ เลือดไหลนะฮะ สร้าง damage 130แก่ศัตรูหนึ่งรายเลือดไหลเป็นเวลา2 turn สร้าง damage อันนี้คือ2อันนี้ก็คือ2เหมือนเดิม นี่ก็2เหมือนเดิมแค่เพิ่มปริมาณ แล้วก็ เพิ่ม damage เฉยๆนะฮะ แล้วก็อันที่3นะครับผม สะบั้นไร้เสียงสร้าง damage 560เยอะ เยอะจัด ของพลังโจมตีหนึ่งรายทะลวง เพิ่ม damage ดิจิทัล2เท่าด้วย ถ้าครินี่แบบคริบานเลยอะ ก็สอนประสานวิชากรงขังกรีดแทงสร้าง damage 640%แก่ศัตรูหนึ่งราย เยอะ เยอะจัดอะ ulti นางดีมาก ถ้าใช้กับเมอร์ลินแดงอะให้เมอร์ลินแดงแช่แข็งแล้วใช้ ulti คริแบบคริเต็มมากเลย แล้วก็เอกลักษณ์นะฮะ ฟันไม่ยั้งเพิ่มอัตรา critical ครั้งละ 10%ต่อจำนวน skill ที่อัศวินใช้ สมมติใช้3 skill ก็เพิ่มไป 30% อะไรอย่างงี้ skill ละ 10%ดีมากนะ ซึ่งพวกอุปกรณ์หรืออะไรผมจะไม่แนะนำเพราะว่าผมยังไม่มีเซตแนะนำไง ประเด็น แล้วตัวต่อไปก็คืออลิซาเบธเขียวนะฮะ ทีมไหนที่ Damage จ๋าก็จริงแต่ควรมีตัวฮิวไว้บ้างก็ดีนะฮะเพราะยิ่งตอนหลังๆนี่บอสแข็งแกร่งมากแล้วก็พวก PVP ก็ดีขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะซึ่งเราควรมีตัวฮิวไว้นะคือ แม่อลิซาเบธเขียวก็อลิซาเบธแดง ที่ผมแนะนำนะ มันมีหลายอลิซาเบธคือที่ฮิวแรงๆก็คืออลิซาเบธเขียว นะฮะ skill หนึ่งนะฮะ สร้าง damage 220%แก่ศัตรูหนึ่งราย อันนี้ไม่มีทำอะไรนะอันนี้คือถอน effect debuff ด้วยสร้าง damage 300%ถอน effect debuff และตั้งท่า ของศัตรูหนึ่งรายสร้าง damage 400%แรง อันนี้ผม up ถึง 60 ยังไม่ข้ามกิจกัดเพราะว่าหาอุปกรณ์ไม่ได้ นี่ก็คือ skill อันนี้คือฟื้นฟูตั้งแต่ skill หนึ่งเลยนะถือว่าฮิวแรงอยู่ ฟื้นฟูพลังชีวิต 200% แล้วก็อันนี้คือ 200ถอน debuff ด้วยอันนี้คือ 400% แล้วก็ถอน effect debuff ตีนางนี่แบบดีมากฟื้นฟูพลังชีวิตของพวกทั้งหมด 420 ของพลังโจมตีและเพิ่มเกรดท่าไม้ตาย 2 จุด สมมุติดีมากเลยเนี่ย เปลี่ยนเป็นพลิกได้เลยเนี่ยจากที่กำลังจะแพ้แบบ เพิ่มเกรด2อันก็คือมีท่าไม้ตายแบบ3ตัวอะไรอย่างงี้โอ้โหตียับ นี่ก็คือประสานวิชากับคิงอ้วนนะฮะฟื้นฟูพลังชีวิตพร้อมทั้งหมด 400% พลังโจมตีและเพิ่มเกรดท่าไม้ตาย ดีเอกลักษณ์นะฮะไม่ต้องถามถึงเมื่อสวินเนอร์ต่อสู้เพิ่มเกรดท่าไม้ตาย2จุด มีอลิซาเบธไว้นี่คือแบบถ้าไม่ตายใช้ได้ตลอด แล้วก็ตัวต่อไปที่ผมจะแนะนำนะฮะคือ ผมเป็นคนต้องดูอ่ะผมจำไม่ได้ คนปั้นเลยตัวนี้ด้วย คิง ไม่รู้กี่ตัวแล้วพูดได้เท่าที่พูดกันแล้วกัน นะฮะ skill หนึ่งของน้องนะฮะที่ตัวฟรีด้วย หอกวิญญาณรูปแบบที่3 Fossilization สร้าง damage 200% นี่คือยังไม่มีสถานะแข็งนะ อันนี้คือตอนแรก200ก็คือ 200% ก็จริงแต่นี่ก็คือสาบหินเป็นเวลา1 turn นะทำให้เป้าหมายเคลื่อนไหวไม่ได้ คือดีดีดี skill อยู่ที่ skill อะตอนนี้ แล้วก็สร้าง damage 210% กำลังโจมตี1ลายและสาบหินเป็นเวลา2 turn ทำให้เป้าหมายเป็นเคลื่อนไหวไม่ได้ ดีนะฮะโดยรวม อันนี้ก็คือ heal นี่เขาก็ ถอน effect debuff ตั้งแต่เลเวล1เลยนะ ถือว่าดีอันนี้ก็ heal ขึ้น 30% นี่คือ 50% มาถึง skill แรกมันยัง heal ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ skill 2คือ 30% ละแล้วก็มีหอกวิญญาณ Sunflower นะฮะสร้าง damage 400%ศัตรูทั้งหมดนะฮะบทขยี้ไม่สนอัตราแทนด้วยถือว่าดีมาก แล้วก็สร้าง damage 480% ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดบทขยี้ ไม่สนอัตราแทนเจ้า แรง จะมาแนะนำตัวละคร SR ที่แบบควรปั้นไว้นะคะก็คือ กุสตาฟดีมาก เจ้านี่อ่ะดีดีดีถือว่าดีคือแช่แข็งได้ตั้งแต่เลเวล1เข้าใจปะ อันนี้ก็คือ skill แรกนะฮะพายุน้ำแข็งสร้าง damage 220% ก็ถือว่าอ่อนอ่อน แล้วก็อันนี้คือฟื้นฟูไม่ได้นะ damage เท่าเดิมเป็นเวลา1 turn นี่ damage ขึ้นมา 360% แล้วก็ ตอนนี้ skill ฟื้นฟูไม่ได้ แล้วก็เป็นเวลา2 turn นี่คือ signature ของตัวนี้ก็คือสามารถแข่งได้ตั้งแต่เลเวล1ได้แค่เหมือนเมอร์ลินแดง ถือว่าดีนะ ตั้งแต่ มันเป็นตัวละคร SR เราควรปั้นไว้นะฮะ แล้วก็ skill ที่2นะครับ2ดาวแช่แข็งศัตรู1รายเป็นเวลา1 turn สร้าง damage 80%และของปริมาณ damage ที่ถูกแช่ ดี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 มาก แช่แข็งศัตรู1รายเป็นเวลา2 turn สร้าง damage เพิ่มเติม 200%นะฮะ 200%ของปริมาณ damage ที่ถูกแช่แข็ง โอเค และคือดี ulti ก็ถือว่าพื้นๆนะสร้าง damage 350%แก่ศัตรูหนึ่งรายออกศัตรูหนึ่งทั้งหมดคีสองเท่านะฮะ เอกลักษณ์นะฮะผม เมื่อเริ่ม turn ลด stat แทนของศัตรูทั้งหมดเพิ่มจากเกราะของอัศวินใช้งานเมื่อเริ่มต่อสู้ ก็โดยรวมถือว่าดีดีที่มี skill แข็งเหมือนเมอร์ลินนั่นแหละ โอเค นี่ผมก็ยังมีอีกหลายตัวนะที่แบบดีๆแต่นี่ที่ผมยกตัวอย่างมานี่คือดี ดีและควรมีไว้ในรหัสของเรานะฮะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง The Ripper ด้วยนะฮะและที่อย่าพลาดเลยก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อที่จะรับคลิปใหม่ๆได้ตลอดนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ